สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samuel Gadget Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องเสียง โดยเฉพาะเรื่องเสียงนะครับ ไม่แนะนำหรือไม่รีวิวเรื่องอื่นนะฮะ เอาง่ายๆเลยว่าผมจะตามที่รูปนะครับ อันนี้จะเป็นเป็นแบบพอดแคสต์จะเป็นการรีวิว เป็นการผสมผสานระหว่างพอดแคสต์กับรีวิวนะครับผม โอเค เริ่มเลยครับ ระหว่างเปรียบเทียบเสียงระหว่าง สอง อุปกรณ์คือ iPod Classic Gen ห้าจุดห้า และ iPod Classic Gen เจ็ด Gen ห้าจุดห้า มีชิป DAC ที่คนเขาชอบมากของ iPod เขาเรียกว่า wolfson นะครับ wolfson เป็นชิปที่ Apple ได้ผลิตขึ้นมาและถูกหยุดการผลิตตั้งแต่เป็น Classic ห้าจุดห้า นะครับ ข้อมูลถ้าข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยครับ แต่ตั้งแต่นั้นต้นมาตัว iPod Classic Gen เจ็ด ตัวใช้เป็นชิปตัว Cirrus Logic นะครับ ซึ่งจะเป็นโทนเสียงแบบหนึ่งและการจูนเสียงจากแบบหนึ่งจากขึ้นอยู่การตอบสนองเสียงและวิธีการจูนเสียงของทางบริษัทนั้นๆนะครับ และเสียงแต่ละชิปแต่ละรุ่นแต่ละโมเดลก็จะไม่มีเสียงที่อาจจะเหมือนกัน แต่ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะเราอาจจะมีความคล้าย หรือมีความเพี้ยนกันนิดหน่อยนะครับ เริ่มกันที่แนวเสียงครับ ความแตกต่างระหว่างสองตัวนี้คือชัดๆ คือ โทนเสียงของ Classic ห้าจุดห้า นะครับ เป็นโทนเสียงกลางแหลมครับ เพราะว่ามีเบสที่น้อย balance ยังไม่ดีเท่ากับเวอร์ชันเจ็ด นะครับ กระทั่งเป็นเวอร์ชัน wolfson นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะพูดมากกว่านี้คือ สิ่งที่ผมทดสอบมีแค่สองอย่างครับ ระหว่าง ห้าจุดห้า กับ เจ็ด สาย piccolo ที่เป็นสายเงิน ทอง ทองแดง ถักสี่ และ Shure เอส อี โทษครับ Shure kse หนึ่ง สองพันสอง นั่นเองนะครับ เป็นค่ากลางที่จะกลางที่สุด เพื่อผมสามารถจะบอกละเอียดนี่คือค่ากลางที่ผมจะไม่ใช้เป็นที่ผมใช้เป็นมาตรฐานและจะไม่ได้เป็นค่าผกผันตามความรู้สึกส่วนตัว แต่เป็นสิ่งที่ได้ยินและวิเคราะห์ออกมา เป็นแบบวิเคราะห์นะครับ โทนเสียงจะเป็นกลางแหลมอย่างที่บอกเบสจะออกข้างๆค่อนข้างที่จะไปทางน้อยนะครับ balance ความสมดุลทางด้านดนตรี สูงกลางต่ำ โทนเสียงมิติจะไม่ balance จะไม่ไม่มีความสมดุลเท่ากับ Gen เจ็ด เพราะว่ามิติทางเครื่องดนตรีนะครับ ของ Gen เจ็ด จะดีกว่า ผมเปรียบเทียบในการเปิดเปิดเพลง Blues Jazz Classic Rock Alternative นะครับ Gen เจ็ด จะมีมิติที่สมจริงมากกว่า ห้าจุดห้า เพราะเวลาน้ำหนักของกลองลูกกระเดื่องหรือการฟาด hi-hat การฟาดที่ tom นะครับ น้ำหนักของเบสมันน้อยกว่าที่คิดครับ เนื่องจาก ห้าจุดห้า ถ้าเทียบเปิดเพลงหนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นเพลง เอ่อ เพลงป๊อปนะครับ เสียงร้องมันจะลอยเด่นขึ้นมาออกจาก เสียงคนทั้งร้องจะลอยเด่นขึ้นมาจากเครื่องดนตรีนะครับ ประมาณเห็นได้ชัดเลยนะครับ มีความห่างขึ้นมา มีความลอยยกขึ้นมานะครับ ห่างพอสมควรอย่างชัดเจนครับ แล้วก็เสียงกลางจะเป็นออกกลางแหลมซะส่วนใหญ่แต่เบสเวลาเป็นโดยเฉพาะเพลงร็อกนะครับ มันจะลงได้แค่ mid bass เช่นกัน มันก็ลงได้เบสระดับหนึ่ง แต่ถ้าหูฟังของคุณเป็นหูฟังเบส มันก็จะเพิ่มเบส แต่ถ้าหูฟังเป็นหูฟังของคุณเป็นหูฟัง Monitor และสามารถจะชี้แจงละเอียดได้ดี ก็จะบอกว่า และไม่ติดและหูฟังไม่ติด color ด้วยนะครับ คือไม่ติดเอียงซ้ายเอียงขวา เช่น เพิ่มเบสนะครับ low bass ตรงนั้นจะถ้าเพิ่มตรงนั้นเสียงของ ห้าจุดห้า จะไปตามหูฟังนะครับ แต่ tonal balance ไม่ดีครับ แต่มองในมุมกลับกันนะครับว่า iPod Classic Gen เจ็ด นะครับ จะเบสสามารถจะลงไปถึง sub bass deep bass จะไม่ถึงเพราะว่า มันเป็นปรุงแต่งให้ไม่ได้เป็นลงแบบหนักเบสนะครับ จะเป็นคุมโทนที่ถือว่าใช้ได้เลยครับ ถือว่าผ่านครับ เวลาฉันเปิดเพลงตามที่บอกนะครับ Blues Jazz Rock Alternative นะครับ Classic Acoustic นะครับ ถือว่าทำให้โทนใกล้สมจริงที่สุดครับ มากกว่า Gen ห้าจุดห้า ครับ แต่ว่าจะขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้หูฟังอะไร แนว Monitor ไหมในการฟังในการตรวจสอบในการวิเคราะห์ หรือคุณใช้หูฟังที่หนักเบสกลาง หรือคุณใช้หูฟังกลางแหลมที่ออกโปร่งออกใส มันจะมีผลต่อการวิเคราะห์การฟังการตรวจสอบกับ กับเครื่องเสียง player DAC หางโหลต่างๆ จะมีผล เพราะว่ากระทั่ง หูฟังสายอัปเกรด ความหนาของสาย ความบางของสาย ถักเท่าไหร่ สี่ แปด สิบหก ยี่สิบสี่ หกสิบแปด ใช้แจ็คอะไร แล้วก็ใช้ DAC DAC เป็นธรรมดา DAC เป็นโก DAC เป็น หัวแจ็ค คอย ถ้าถ้าวิเคราะห์ดีๆ มันจะมีผลทุกอย่างกับเสียง ถ้าถ้าได้การทดสอบนะครับ เราสามารถจะรู้เลยว่าทุกอย่างเล็กๆน้อยๆจุกหูฟัง จุกโฟมที่มีคุณภาพ ต่ำกลางสูง มันจะให้ผลเสียงที่ไม่เหมือนกันครับ คลิปนี้อาจจะละเอียดหนักหน่อยนะครับ ละเอียดมากไปหน่อยนะครับ แต่ก็เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องและเข้าใจตรงกันว่าเสียงเป็นนามธรรม แต่การที่คนที่รีวิวและทำให้เสียงที่ใกล้กับความจริงที่สุด มันน่าจะดีที่สุดสำหรับคนรับฟังนะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Samuel Gadgets ด้วยนะครับ เจอกันวันเสาร์หน้าครับ ขอบคุณครับ